นี่พี่น้องอยู่ติดลำธารเลย อยู่ติดลำธารเลยนี่ คุณ นี่กำลังแตกดอก กำลังแตกดอกกำลังดอกออกดอก
ใดก็ได้
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้แม่นิดสิพามาเก็บกระเทียมป่าเด้อจ้ะเด้อเข้าป่าเก็บกระเทียมป่ากระเทียมป่ากำลังแตกตุมุตุมิมาเก็บนำกันเลย นี่พี่น้องกระเทียม เอาแต่มือเด้อบ่ต้องเอาอัน นี่ กำลังแตกพี่น้องเอาไปออม เห็นบ่ โอ้ตรงนี้ก็ได้พ่อเลยเด้อเนาะ
กำลังออมแบบพอดี
เว้านำก็ได้เด้อ <laughs>
กระเทียมกำลัง
เออ
ยอดอ่อนๆกำลังพอดี จะเอาไปกินกับส้มตำ หรือว่าจะเอาไปอ่อมใส่ไก่ อ่อมใส่ปลา อ่อมใส่หอย ก็อร่อยทุกอย่าง เห็นไหมคะเยอะแยะ
ดอกกำลังโผล่พี่น้อง
กำลังออกขนาดนี้กำลังพอดี แต่ถ้ามันออกดอกขึ้นมามันก็ จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เทียมป่า หน้านี้หน้ากระเทียมป่านะคะ กับหน้าเห็ดของหนู
นี่ นี่พี่น้อง
อันนี้มันยังไม่
โอ้ยขี่ม้าบ่
ขี้แค่ แค่ขี้แค่ วิวบรรยากาศสวยสวย
เออใช่
เห็นไหม บรรยากาศ
นี่เด้อ นี่พี่น้อง เอาไปพ่อออมพ่อบ่เอาไปหลายเดี๋ยวจังกลับมาเก็บใหม่นะมันเหมิดมันไม่หลายอยู่ เอาไปหลายกินบ่หมดก็ดึกทิมเสียดาย ผ่ามันใหญ่กว่านี้จังมาเอาไปดอง
ออมเที่ยเดียวก็เบิดแล้วนะ
เอามา
กินกับตำบักหุ่งก็เบิดแล้ว
คุณน่ะพี่น้อง กำลังแตกตุมุติมิ
เอาอันหัวมันไปปลูกนำดีกว่า มันต้องมีหัวเด้ คนลงหัวมันสิ ต้องเอาเสียมมาก้นเอาหัว ยามมันออกหัว เราต้องเอาเสียมมาก้นเอา
พุ่นพุ่น
มันจั่งสิได้หัวกระเทียมไปดอง
ต้องเฮ็ดแบบบ่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเขาสิด่ามา <laughs> นี่พี่น้องอยู่ติดลำธารเลย อยู่ติดลำธารเลยนี่ คุณ นี่กำลังแตกดอก กำลังแตกดอกกำลังดอกออกดอก แห้งติดน้ำแห้งงามเด้
เนาะ
นี่นี่นี่ นี่พี่น้องอุ้ย
What are you doing in the pond?
โอ้ยมันมีเก็บ garlic ถอยถอย
What are you doing?
นี่พี่น้อง
I want to see. It looks like I think the weather made it cyclone. That's what maybe. I think it's a moon. I need my walk, my
โอเคลูก
walking.
โอเค
Do it.
พอดีพาเด็กหน่อยมายางเล่นน้ำพี่น้องแดดดี
I know. What
คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อเบิ่งอันแม่นี่ก็เก็บได้ พอแล้วล่ะไปออม เดี๋ยวถ่ายเขาใหญ่ก่อน ถ่ายเขาใหญ่ก่อนเดี๋ยวจังสิกลับมาเก็บอีกกับถ้ามันออกดอกอะเอาไปผัด ใส่น้ำมันหอยแซ่บๆนะพี่น้องคลิปนี้แม่นี่ก็ไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆให้แม่นิดนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญจะเจ็บจะจนเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า